น้ำสายหนึ่งมีจระเข้ชุกชุมถึง3สายพันธุ์ด้วยกัน จึงทำให้ไม่มีใครกล้ามาจับปลา มีเพียงตาอยู่คนเดียวเท่านั้นที่คลุกคลีกับจระเข้และจับปลามาขายได้ เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนที่ใช้แม่น้ำหล่อเลี้ยงชีวิตไม่ได้ เรื่องนี้จึงร้อนถึงหูพระราชา ตาอยู่จึงได้บอกกับพระราชาไปว่าได้เลี้ยงจระเข้ตัวหนึ่ง ตั้งแต่ยังเล็กมันจึงไม่ทำร้าย ส่วนจระเข้ตัวอื่นถ้ามันกินอิ่มมันก็จะไม่ทำร้ายคน พระราชาจึงได้มีพระราชโองการสั่งให้เสมียนไป นับจำนวนจระเข้เพื่อที่จะได้นำอาหารไปเลี้ยง พวกมันได้อย่างทั่วถึง เสมียนทั้ง3คนก็พยายามนับจระเข้ที่อยู่ทั้งบนบกและในน้ำ สุดท้ายก็นับจระเข้ได้คนละ 1,000 ตัว รวมทั้งหมดมีจระเข้ถึง 3,000 ตัว และพระราชาก็ได้ สั่งให้เลี้ยงอาหารจระเข้จนอิ่มและไม่ออกมาทำร้ายชาวบ้านและหากินในแม่น้ำแห่งนี้ได้อย่างมีความสุข